อ่าสวัสดีเด้อสบายดี
มอนมอน
เอฟ ซี ทุกคน
มอน
คลิปนี้ก็มานั่งเว้าคือเก่าเนาะพี่น้อง
มอน ลูบแข้งลูบขา
เว้านำ เอฟ ซี นี่แหละพี่น้องเอ้ย คันเว้าไปก็ว่าค่อยตอบ เอฟ ซี คันเว้าไปก็ว่า จะสิว่าจังใดวะเบิ่งกูอ่านคอมเมนต์ก่อนอ้น ก็ลืมเรื่องเถื่อว่าคอมเมนต์หลายเนี่ย
ขอบคุณ
โหลดคลิปอยู่บ่นี่
อืมเขาไม่ลง
คือหมุนติ้วๆนี่วะ
เอาตายเจ้า
ใช่เลยช่องเอื้อย ใช่ละแม่นได้วะเออตัวนี้เนาะ
แต่ว่า
เชื่อแล้วว่ากรรมมีจริง ด่าแม่ทั้งพี่ทั้งน้องสังเกตดูสิ
ลูบแข้งขาเรากัน
โอ้ยต่างคนต่างด่าแม่ก็ด่า เรื่องนี้นะ กรรมคนละเรื่องจบ ยังก็บ่ต้องกลัวดอกเอาไว้เป็นลูกหมูลิงกัง เอาก็เว้าตาม เอฟ ซี แหละ ของมาเว้าให้ข่อยเนาะ ว่าอีสังก็ ไปปัวกะ บ่มีความหมายดอกแม่ก็เป็นแนวนี้ตามใจลูก เออก็ก็เลยอัน เว้าตาม เอฟ ซี หั่นแหละ เออบ่ปัวดอก ปัวให้พี่ซัง ปัวก็คือเก่า ชุมเจ้าก็วางสิ ปัวให้พี่ซังแต่พอข่อยเว้าแนวนี้ออกไปว่าเออบ่ปัวดอก เออแม่สิปัวสิพาไปหรือบ่พาไปก็มันบ่ได้เกี่ยวหยังกับ เอฟ ซี ดอกมันลูกเธอ อืมอ่ามันก็แม่น เขาติเตือนบ่บางเครื่องมันมันบ่แม่นคำติเตือนมันเป็นคำยุคำเว้าใส่เจ้ามันบ่แม่นการติเตือนลางเม่นกะ ข่อยก็เฒ่าปานนี้แหละสิอั่นบ่เข้าใจความหมาย อันนี้อีสังก็ อ่า เกี่ยวกับการศึกษานี่แหละเพิ่นว่าสิ เกี่ยวกับการศึกษานี่ก็ เกี่ยวกับสมองก่อนสิว่าเขาสมองน้อยนั่นก่อนสิบอกว่า เอฟ ซี สมอง เอฟ ซี เว้าก่อนนั่นพี่น้องอย่าว่าว่าข่อยเว้าก่อนเด้อ เขาเม่นมาเว้าใส่ข่อยก่อนเนาะ พอพอข่อยเว้าคืนผัดตอบมาอีกแนวหนึ่งนะ เชื่อเลยว่าการศึกษานี่ ยังก็ สำคัญ ยังสักอย่างอันเด้อนะ เอา ข้อยก็สิบอกว่าข่อยนั่น บ่ได้สลาดดอกสมองก็บ่ค่อยหลาย บ่ได้อันบ่ได้เก่งอะนะว่าซั่นซะ เฮียนก็เฮียน เฮียนต่ำ บ่ได้เฮียนปริญญาบ่ได้จบปริญญาบ่ได้อันนั้นเนาะ คนบ่มีการศึกษาเว้านะ ข่อยนะคนบ่มีการศึกษา ซุมเจ้าที่เว้าใส่ข่อยนะมีการศึกษา ก็มีการศึกษาเบิดที่เว้าเสียดเว้าสีใส่หมู่นะ เด้อ เบิ่งปลดล็อกอีกก่อน จักตัวใดว่าอยากตอบตัวใดวะ อยากตอบตัวใดก่อน ต้องรอให้เงินเต็มกระเป๋าจังสิไปรักษาบ่ต้องฟ้าวหรอกบ่ได้ขนาดนั้นอันนี้คือการเว้าเสียดสีตัวนี้เด้อ อันนี้เขาเขาเขาใจออกอันนี้คือเสียดสีสะข่อยคำนี้นะ อืมต้องรอเงินเต็มกระเป๋าเราถึงจะพาไปถึงจะว่ามีเงินตามนองนี้ อันนี้คือการเสียดสีอันนี้เด้อ อันนี้คือบอกไปยืมยายหมอนเจ๊คกอันนี้บอกคอยอันนี้ บอกเขาไปอยากยืมไผ สมือนี่ก็หนีร้ายแล้ว ก็จำเป็นต้องยืม เพราะข่อยใจเย็นเพราะหยังเพราะว่าลูกข่อยมันน่ะนั่น มันบ่ได้ถึงขั้นว่า นอนสักแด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 กแบบนี้ เข้าใจบ่ เรื่องไปอันหาหมอเนี่ยกะ เขาก็ถามกาหน้าทางพ่อมันแล้ว ว่าเออสิออกสิออกซอยข่อย หากเขาก็ยังบ่ได้ให้เงินอันซอยข่อยมา อันนี้เขาเว้าซื่อๆหับปากซื่อๆแต่บ่ฮู้ว่าสิให้จริงบ่หรือบ่จริงข้อยบ่ฮู้ตัวนี้ เนาะพี่น้องแล้วก็มีอีกเม่นนึงว่าไปคืนดีกันกับผัวซะแล้วกลับมาอัน อันอีสังก็ มาเลี้ยงลูกซอยกันดูแลซอยกันการดูแลบ่ต้องคืนก็ได้ บ่ต้องคืนเอากันก็ได้การดูแลก็ลูกค่ะ แต่แนวคิดว่า เป็นลูกเจ้าของ บ่จำเป็นต้องมาคืนอันคืนเอากันก็ได้ เบิ่งในหูดูในตาเห็นอยู่อยากซอยก็ซอยโลดบ่อยากซอยก็แล้วแต่ คันข่อยเรียกร้องหลายก็ว่าเอ้าไหนว่าเก่งฮะ ไหนว่าเก่งลูกเลี้ยงลูกคนเดียวไหนว่าเก่งไม่ต้องการอะไรจากกาหน้า หาสิมีคำนี้ย้อนข่อยอีกจักหน่อยนะ ถ้าเขาแสดงความคิดเห็น สร้างสรรค์แล้วผิดต่อเธอก็บ่ต้องถ่ายทอดออกถ่ายแล้วเนาะพอถ่ายในนี้เท่าได้ปีละแล้วแต่ท่านและท่านจะเบิ่งก็เบิ่งบ่เบิ่งก็แล้วแต่ อ่ะยิงแม่มาแล้ว ยืมเงินได้ไหม ยืมแน่เงินนะฝากเมฆหาหมอนี่ คิดแบบนั้นบ่ต้องไปก็ได้เออบ่ต้องไปแล้วบอกตาม เอฟ ซี นะ ลูกเธอหน้าขำเนาะ เธอจะพาลูกเธอไปหรือไม่ไปก็เรื่องของเธอ เอฟ เขา ซี ซี เขาแนะนำ แนะนำแบบเสียดสีใส่ แนะนำแนะนำสีเสียบสีข่มหมู่
เข็มนี่เด้อนี่เข็มนี่เด้อเข็มนี่จะมาเสียเด้อนี่
แนะนำก็แนะนำดีๆ
เข็มนะเอาไว้
ค่าเดินทางร้อยบาทก็เอามาไหลนะเอาไหลให้พังเลยเนาะ เงินเล็กๆน้อยๆก็
เอาไว้ไว้เข็ม
เอาไว้ซื้อขนมข้าวต้มให้เขากินดีกว่าของแม่ก็บ่ได้ถึงขั้นว่าสักเด็กๆ ชีวิตลูกก็สำคัญน่ะแหละใครสิว่าสำคัญ เอฟ ซี กะผู้ลางคนกะเม่นเข้าใจดอกเตือนกะ ลางคนก็เกินไปเด้อพี่น้องเด้อการที่ว่าเตือนคนก็ได้เฮาเข้าใจเบิดเฮาอ่านออกซอดเบิดเฒ่าแล้ว สามสิบห้าปีเข้ามาแล้วเฮาฮู้เบิด
บางคนก็ประชดบางคนก็เตือน
เออ ว่าประชดใส่บ่แม่นว่า
บ่หวังดี
เออทุกคนก็เตือนเฮาก็ฮู้จักเลยนะว่าเออคนนี้เตือน
ไผสิบ่ฮู้เนาะเว้าประชดกับเว้าหวังดีก็ฮู้จักหมดนะ
เออ อันนี้ประชดประชันใส่
อืม
คันว่าเฮาประชดใส่คืน ก็กลับมาเว้าว่าอืมว่าเฮาได้บัดนี้เฮาเป็นเฮาผิดได้บัดนี้
อืม
เออว่าเออประชดประชันเก่งเหมือนเหมือนกันแหละลูกยายหมอนอืมอีพี่มันก็คือกัน
บ่ได้เว้าได้ว่าตัวเองผิดเว้าว่าหมู่ผิดอีก
เออ บ่ได้เคยโทษตัวเองคือกัน
อืม
เออ ผู้ลังคนอันนี้พี่น้องก็บ่ได้รวมบ่ทุกคนผู้ลังคนเนาะ บ่ได้โทษอันคอมเมนต์ตัวเองคือกัน คอมเมนต์กะคอมเมนต์พอดีพอดีว่าซั่นซะ บางเทื่อก็อัน เม่นแบบอยากเว้าใส่แหน่เสียดใส่แหน่ซีใส่แหน่แบบเนี้ย อืม อยากเป็นเจ้าความคิดของหมู่อยากเอาสมองเจ้าของมาซบใส่สมองหมู่มันก็บ่แม่นอันนั้น หัวไผหัวมันเนาะ เออเจ้าเจ้าอยากเรียนสูงก็สูงไปข่อยอะนะคน เรียนต่ำคนบ่มีการศึกษามันคิดได้ส่ำนี้สมองน้อย ว่าซั่นซะ สมอง สำอึ่งเนาะเขาเอิ้นได้ใดฮึ เอิ้นนั่นน่ะนะจักสิว่าจั่งใดวะ
เด็กเพิ่นพามันเว้าเพิ่นสิเว้าเป็นหยังมันสิเว้าบ่เป็นเฮาเป็นแม่เลี้ยงเฮาเข้าใจอยู่เป็นอะไรนะ
อืม เฮาเลี้ยงอยู่เฮาว่าเออสมควร ไปแล้วก็เงินอัน เงินคำจะเอาเว้าดุๆเรื่องเงินนี่จังว่าจะคอยอีกแล้ว อืม พอกระถางเงินเดือนข่อยออกเดือนนี้ข่อยก็คือเว้าไปเลยเด้ว่า จังสิพาไปว่า เออถึงอันมันพอมีคอมเมนต์มาใส่เว้าใส่ข่อยถึงพาไปกะ คือเก่าแหละแม่ก็เลี้ยงแบบนั้น อืมแม่ก็เป็นซะแบบนั้น อืมไปก็คือเก่าแหละ อืมถ้าเป็นแบบนี้นะวะ เออสั่นแล้วก็บ่ไปซะนะ
อืมบอกไปนั่นอีก
เออก็เสียดเฮาแนวนั้นอีกบ่แม่นอันนั้นอีกได้
อืม
บ่แม่นได้บอกเฮาดีๆนะ เว้าไปแนวนั้นอีกบ่พอเฮาเว้าคืนว่าเฮาอันเสียดสีเพิ่น ว่าเฮานี่เว้าตอบ เอฟ ซี แนวบ่ดีกะแดกกะแหน อ่ะพระเจ้าของได้สะบอกกะแนะกะแหนหมู่ว่าซะ เจ้าก็กะแนะกะแหนคือกัน ผู้ลางคนผู้ลางคนผู้บางเม่นก็กะแนะกะแหนข่อยคือกันก็เข้าไปอ่านเบิ่ง ผู้บ่กะแนะกะแหนก็มีผู้กะแนะกะแหนก็มีแบบเนี้ยนะ พอเฮาเว้าคืนก็คือคือว่าแบบการซื้อเสื้อผ้านี่คือกัน ซื้อเสื้อผ้าให้ลูกนี่คือว่า ความหมายของเพิ่นว่าเออบ่จะให้ใช้เงินฟุ่มเฟือย บ่จะให้เงินอันใช้เงินฟุ่มเฟือยเอาเงินโฮมเงินอันนั้นนั่น โฮมเงินอันนั้นน่ะเก็บใบไปรักษาลูก มันยังบ่มีเก็บดอกพี่น้องเอ้ยช่วงนี้นะว่าซั่นซะ
เป็นหยังปากเจ็บเลย
มันบ่มีเก็บดอก มีเงินซื้อข้าวต้มขนมให้ลูกกินพอได้ลูกเปลี่ยนเสื้อผงเสื้อผ้าแน่บางเทื่อก็มันงานมันเก่าแล้วก็อยากคิดอยากซื้อให้ลูก อืมใช้เงินก็ได้ ข้อยก็ว่าข้อยประหยัดสุดแล้ว อืมบางเทื่อก็กินอาหารเก่าบ่เห็นบ่ บางเทื่อลูกพัดให้กินตั้งแต่เช้าก็ยังเอามากินอีกยามมื้อแลงก็ยังคือเก่าแนวนั้นก็ยังบ่ว่าบ่ประหยัดอยู่บ่ จักสิใช้แนวใดแหละ หรือสิอัน กำหนดว่าอันมื้อละสิบพันกีบซะกินเนี่ยเนี่ยโอ้ยอันน้ำกับเพนมถุงหนึ่งก็ยังบ่จุบเลย ขนมลูกก็สิได้อยู่ดอกถุงหกพัน ลูกกินก็เบิดแล้ว เห็นว่าก็เลย การใช้จ่ายโอ้ยลองมาเขียนไว้เบิ่งดูข่อยบ่ได้อยากเขียนได้ข่อยก็บอกข่อยประหยัดสุดแล้ว คนประหยัด ค่ะประหยัดกว่านี้ข่อยรวยแต่เฮิงแล้วคันข่อยเป็นคนขี้ถี่ขี้เหนียวเอาข่อยประหยัดกว่านี้นะข่อยรวยแล้วพี่น้องเอ้ยพัดแต่ข่อยเฮ็ดเฮือนพุ่น ข่อยเป็นบ่ได้ขี้ถี่ขี้เหนียวข่อยขี้ถี่บ่เป็น ขี้ถี่หลายก็ได้ ประหยัดกว่านี้หลายก็บ่เป็นกู้เอาซื้อยืมหนี้ยืมสินมากินเอาแล้วก็ผ่อนเพิ่นใช้เพิ่นแต่ละเดือนไปเฮาก็คิดแนวนี้ อืม ได้ สาธุบ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วยแล้วก็ยามัน ตายไปก็บ่ได้เอาไปดอกเงินก็ดีก็คือไปนั่นนั่นก็เก็บหลายก็บ่ได้บ่ได้รวยกว่าเก่าดอก อืมอ่ะส่ำนี้ล่ะ